หุ่นยนต์ดีกว่าลองทำดิเออน่ะ เออเออเออ เออกินทุเรียนแล้วเต้นได้แล้วนะคะ
แขนหายเลยไอ้ข้างเนี้ย
เอาแคนหายแล้วเหรอเอางั้นเต้นไหม
ก็ไม่
ฮะ
ก่อนไปยกอย่างนี้มันเสียวเดี๋ยวนี้นี่มันยกไม่เสียว
เออ
ยกลำมันไม่เสียว
เออยกลางไม่เสียวเออ
มากเลย
ชอบถือแทะอย่างนี้ จะเอากันเนื้อใส่แก้วให้ตักกินก็ไม่เอา นะ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ทุเรียนที่ยายกินทุกวันนี้ ไม่ได้ซื้อเลยปีนี้ฉันยังไม่ได้ซื้อทุเรียนให้ยายกินเลยทุกคน เอฟ ซี ก็ส่งมาให้กันทั้งนั้นนะเนี่ย แล้วฉันก็แกะใส่ช่องฟิตไว้ ไม่ใช่ก็ยายกินคนเดียวนะฉันก็กินได้กินไปด้วย ได้อันนี้ส่งจากยาย ก็ส่งมาให้ยายกิน ฉันก็ได้กินไปด้วย วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งใช่ไหมยายคนดูแลก็ต้องกินมั่งเนาะ
อืมก็ขึ้นไปเลย
ลูกปูนไปไหนจ๊ะลูกปูนหอ อร่อยไหมเนี่ย
อืม
อร่อยไหม หมอนทองเนี่ยเนี่ยใช่ไหม หมอนทองของคุณยายเอื้อนนะเนี่ย ถึงคุณยายเอื้อนจากจันทบุรีอ่ะ เขาส่งมาให้แล้วก็มีมังคุดด้วย แล้วก็มี เอฟ ซี จากระยองคุณเล็กคุณเล็กก็ส่งมาทุเรียนแล้วก็มัง
ไอ้ที่ห่อไว้
ฮะ
เอาห่อไว้
เอาห่อไว้เหรอกินไม่หมดเหรอ
ไม่หมด
โอเค
เนื้อดีจังเลยเนี่ย
เนื้อดีจังชื่นใจไหมเนาะ
อืม
ชื่นใจไหม ชื่นใจไหมจ๊ะ
ชื่นใจ
ชื่นใจจ้ะเชียว
ชื่นใจจ้า มองเลยเลยเนี่ย
ใครอะ
เนี่ย
ใครแล้ว
ไอเนี่ย
ไออะไรแล้ว
มองดู ปาก
มันจะกินทุเรียนไม่ได้ปัง บอกยาย กินทุเรียนแล้วต้องร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่ง
โอ้โห
ทุเรียนก็กินไปแล้วลองสักเพลงเฮ้ยแม่คุณเขาว่างั้น อ้าว
ลงเรือน้อยลอยวน ตามใจชนห้วยลอยมีทั้งบัวตูมบัวบานเก็บใบไว้กลางงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ ดอกบัวก็ยังเหลือใหญ่ ตัดน้ำใจ ละทมขมคืนจะเด็ดดอกอื่นก็ฉันจะได้ดอกบาน
นั่นเชียวเขาร้องงั้นเหรอ
อ่า
แล้วว่าสดชื่นดีไหมเล่า
อ๋อสดชื่น
สดชื่น
ลงเรือน้อยลอยวน
อืม
ตามใจชนห้วยละโหยมีทั้งบัวตูมบัวบานเก็บใบไว้การงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ ดอกบัวเขายังเหลือใหญ่
อืม
ตัดน้ำใจ และสมคมคืนจะเด็ดดอกอื่นก็จะได้ดอกบาน
นั่นเจียว
อ๋อ
ยิ้ม ยิ้มกันไว้เถิด
เขาไปไหนกันหมดนะ
ไข่แล้ว
พักอยู่บ้านตามเนี้ยเงียบหมดนะ
ไข่แล้วเขามีไข่กันแล้วตามเนี่ย มันมีไข่แล้ว
เงียบกิ๊บ
เขาจะดังทำไมแล้ว เขาก็หมอบนอนอยู่ในห้องกันงั้นแหละ เขากลัวรถจับคนแก่ เดี๋ยวนี้มีรถจับคนแก่นะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้มีรถจับคนแก่
โคตรแม่อยากจับก็มาจับไปเฮ้ย
ใช่สมัยก่อนมีรถจับเด็กใช่ไหมเล่าเดี๋ยวนี้เขาจับคนแก่ คนแก่แล้วก็ต้องนอนอยู่เงียบๆไม่ดังไม่โวยวายรู้ไหมเล่า แต่ถ้านี่แต่ถ้าร้องเพลงก็ได้เขาไม่จับ รถจับคนแก่มาจับคนแก่มาถ้ามาจับยายไปมันไปเรียกค่าถ่ายฉันไม่มีตังค์ไปถ่ายนะ
ไม่มีก็ปล่อยแม่เลยนะ
ปล่อยไปเลยใช่ไหม ให้ไปร้องเพลง พยาย
ลอยลอย
ไม่ได้กินทุเรียนมาสามวันแล้วอ่ะพอวันนี้ได้กินทุกเห็นไหม
วน ตามใจชนห้วยละโหย
ร้องเพลงไม่หยุดอีกแก้ว
มีช้างบัวตูมบัวบานเก็บใบไว้การงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ
เออ นั่น
ดอกบัวเขายังเหลือ
ลำด้วย
ใหญ่ ตัดน้ำใจ ละชมคมคืน
อืม
จะเด็ดดอกอื่นก็จะได้ดอกบาน
อื ม
ฮะ
พอกินทุเรียนไปแล้วมันสดชื่นเหรอ
มันสดชื่นมันอยากร้อง
เหรออือหือ
อ๋อเรากินทุเรียนแล้วอยากเรากินแล้วร้องเลย
มันชื่นใจ
มันอยากร้องมันอยากร้องเฉยๆ
เหรอ เหรอเห็นไหมเล่า พอกินทุเรียนเข้าไปแล้วหายป่วยไปแล้วเห็นไหมเล่า อืม
ขอยิ้ม ขอยืมเงินหนึ่ง พัน หนึ่งพันค่านะ
หลังจากกินทุเรียนไปแล้วนะคะทุกคน
ยายคน ยายคนรวยอ๋อ สวัสดีค่ะคุณยาย
อ่านคอมเมนต์ได้แล้ว
อ่า ยายกิน ข้าวหรือยังกินแล้วสวัสดีคุณยายคุณยาย คนเก่ง จ้า อ่านเก่ง อ่านกิ่งเก่ง กิ่ง สวัสดีคุณยายน่ารัก ยายร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
เขาถามไงนะ
ถามพี่หนึ่งเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เอาถามเหมือนเหรอ
โอ้
เหรอแล้วยายตอบเข้าไปว่าไง
บอกผู้ชาย
เหรอโอ้โห
บอกว่าเป็นผู้ชายบอกงั้น
ยายบอกงั้นเหรอโอ้โห
สวัสดีคุณยาย <coughs> ไปวน
เพลงให้ เอฟ ซีฟังแก้ว
ตามใจชนห้วยละโหย
ใครเข้ามาดูไลฟ์สดยายสามารถขอเพลงได้นะจ๊ะ
ช้างบัวตูมบัวบานเก็บใบไว้การงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ ดอกบัวเขายังเหนือใหญ่ ตัดน้ำใจ ละทมคมคืนไม่ได้ดอกอื่นก็ก็เสียดายดอกบานแล้ว
ใครขอใครขอ ใครขอเพลง
ฮะ
ใครขอ
ใครก็ไม่รู้ยายร้องเพลงให้ฟังหน่อยเลย
บอกงั้นเหรอ
ร้องให้ฟังแล้ว
อะไรใครขอ
ลุงตาขอเพลงขอแห้ง
เหลือขอเป็นขอแห้งแก <coughs> ร้องให้เขาสิ
แม่บอกไปแล้วไม่ร้องแล้ว
หืม ร้องเพลงใส่บาตรให้ลูกตาหน่อย
ไม่ร้องไม่ได้
กับ ขอแห้งขอแห้งเป็นผงอ่ะ
<laughs>
<laughs> ลูกตาเขาจะฟังใส่บาตร ร้องใส่บาตร
คอแห้งคอแห้งเป็นผง ชมยงก็น้ำกินทีน้ำบ่อฉันก็ ไม่เอา น้ำบ่อฉันก็ไม่เอาเจ้าน้ำเหล้าสามสิบห้าดีกรี ลุงตาอยากมาขอ
อาการหลังจากกินทุเรียนนะจ๊ะทุกคน
โอ้ยไม่ร้องแล้ว
ไม่ร้องแล้วเหรอ
ขอแห้งแล้วไม่ร้องแล้ว